ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้แอดต้อมอยู่ที่สวนสาธารณะแล้วครับผมพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของต้นไม้ดอกไม้ภายในสวนนี้นะครับ อันนี้คือ อาดอก อันนี้ครับ อ่าดอกกล้วยไม้สวยๆนะครับ ดอกกล้วยไม้นะครับผมอ่านี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ สีเหลืองม่วงนะครับผมเหลืองม่วงนะครับ สวยงามสวยงาม ครับคือบรรยากาศตรงนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นซุ้มเลยนะครับ เป็นซุ้มสวยๆนะครับ ดอกสวยดอกสวยนะครับ อ่าเยอะแยะเลยนะครับ อ่าครับต้อมก็เป็นคนที่ชอบมาเดินออกกำลังกายที่นี่บ่อยนะครับเพื่อนๆก็เลยแนะนำสถานที่สำหรับการออกกำลังกายให้เพื่อนๆมาชมกันนะครับอ่าเวลาใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ก็มาเที่ยวกันได้มาออกกำลังกายกันได้นะครับ อันนี้ต้นเข็มนะครับ ต้นเข็มดอกสีเหลืองนะครับเพื่อนๆ ดอกสวยมากเลยครับเพื่อนๆครับอืม อ่าบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำแล้วก็มีต้นไม้ประดับประดาสวยนะครับ อันนี้เฟิร์นข้าหลวงนะครับ ต้นเฟิร์นข้าหลวงอ่านะครับ นี่ครับ เฟิร์นข้าหลวงเนาะนะครับผม สวยงามสวยงาม นี่ครับพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์เลยนะครับเพื่อนๆ เรียกว่าเป็นการดูแลเอาใจใส่ของทางเจ้าหน้าที่ของสวนนี้นะครับผม ครับ สวยงามครับสวยงามครับ สวยสวย อ่ะพาเดินต่อไป <laughs> พาเดินต่อไปเลยครับบริเวณนี้ก็เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์นะครับเพื่อนๆอ่าส่วนใครมีรถเก๋งรถกระบะอะไรก็จอดด้านนอกได้นะครับแล้วก็จอดในซอยฝั่งตรงข้ามได้นะครับเพื่อนๆ บริเวณนี้คืออาคารสำนักงานของทางสวนนะครับ อ่านะครับแล้วก็มีน้ำดื่ม น้ำเย็นชื่นใจดื่มฟรีนะครับผมแล้วก็โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดเอาแก้วน้ำมาเองเอาขวดมาเองนะครับเพื่อความสะอาดของแต่ละท่านนะครับอ่านะครับ โอเคนะครับ นี่ครับบริเวณโดยรอบนะครับเพื่อนๆ เช้าๆแบบนี้อากาศมันเรียกว่าสดชื่นสดชื่นนะครับสดชื่นดีนะครับผม ที่นี่เขาก็จะจัดการแข่งขันนะครับวิ่งมาราธอนประจำปี ทุกๆปีนะครับผมนะครับช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับผมยังไม่ถึงเวลาที่จะจัดงานนะครับ <laughs> เดี๋ยวเวลาวันไหนมีจัดงานผมก็จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อ่ะเราจะพาเดินกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ อ่านี่ครับคือ สวน นวมินทร์ภิรมย์นะครับเพื่อนๆด้านนู้นก็จะเป็นบึงนะครับบึง อ่าบึงน้ำ ใสๆนะครับเพื่อนๆช่วงสายๆเขาก็จะเปิดออกซิเจนนะครับ เปิดกังหันสำหรับระบายน้ำนะครับเพื่อนๆอ่าเรียกว่าเป็นการถ่ายเท ออกซิเจนในน้ำนะครับผมน้ำจะได้ อ่าไม่เสียนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีปลาเยอะด้วยนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ นะไปไปต่อ ไปต่อครับเพื่อนๆครับ นี่ครับบริเวณโดยรอบนะครับ สวยงามขนาดไหนสวยงามขนาดไหน <laughs> อิจฉาไหมครับอิจฉาไหมครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆสวนสาธารณะครับผมอันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นการบรรยายแล้วก็คุยกับเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ อ่าชมสวนสาธารณะอ่าแล้วก็ชมต้นมงต้นไม้ภายในสวนนะครับ พอดีวันนี้แอดต้อมไม่ได้ทำกับข้าวอะไรนะครับผมก็พยายาม หาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผม นี่ครับต้นไม้แล้วก็มี เก้าอี้ไว้ให้นั่งพักผ่อนนะครับผมตามจุดต่างๆนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็มี เสาไฟเป็นจุดเป็นจุดนะครับผม เห็นไหมครับสวยไหมสวยไหมอ่ามีกระรอกด้วยกระรอกวิ่งอยู่นู่นนะครับผม น้องกระรอกน้องกระรอก <laughs> มีต้นไม้สูงต้นไม้ใหญ่เยอะครับเพื่อนๆวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วน้องกระรอกน้องกระรอก ในส่วนนี้ก็จะมีระยะทางบอก ทุกสองร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆ อ่าหนึ่งรอบสนาม ทั้งไปและกลับก็สองกิโลเมตรนะครับอ่าต้อมก็มาเดินเช้าๆสี่กิโลเมตรนะครับผม นี่ครับต้นไม้สวยนะครับเพื่อนๆ ความสวยงามนะครับความสวยงามของต้นไม้นะครับ อ่าพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับด้านนู้นเป็นต้นควีนสิริกิติ์นะครับสีชมพูนะครับเรียกว่าทนแดดทนฝน ทั้งปีเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับสวยๆ อ่าสวยงามมากครับ เพื่อนๆลองไปหาซื้อปลูกดูนะครับผมปลูกปลูกในบ้านสวยสวยงามดีครับแล้วก็เป็นพุ่มด้วยนะครับเป็นพุ่มด้วย อันนี้เป็นต้นกาหลงนะครับต้นกาหลง เนี่ยดอกเขาจะขาวนะครับขาวบริสุทธิ์เลยนะครับเพื่อนๆนะครับดอกเยอะด้วยต้นกาหลงนะครับ ชื่อเพาะชื่อเพาะ <laughs> ความเขียวขจีของต้นหญ้านะครับเพื่อนๆอ่าหญ้าจริงนะครับหญ้าจริง อ่าเรียกว่าเป็นการดูแลอย่างดีของเจ้าหน้าที่ทางสวนเขานะครับ อ่าแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาออกกำลังกายกันเยอะนะครับ สวยอันนี้ก็คือด้านขวามือก็จะเป็นทางเข้าออกเล็กๆอีกหนึ่งทางนะครับผมออกไปก็จะเป็นถนนศรีบุรพานะครับผมแล้วก็มีป้ายรถเมล์ด้วยนะครับป้ายรถเมล์ด้วยครับบริเวณนี้นะครับ นะครับ อ่ามีลู่วิ่งให้ด้วยนะครับ สวยสวยสวย โอ้ยมีปลาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ ปลาเยอะเลยนะครับ อ่าใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาออกกำลังกายกันได้นะครับเพื่อนๆครับ เดินสบายสะอาดนะครับผม อ่านี่ครับต้นไม้ใหญ่ๆก็มีนะครับ เป็นร่มเงาที่ดีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ พาเดินต่อไป อ่าเป็นคลิปที่ บรรยายไปด้วยเดินคุยไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับต้นไม้สวยสวย อ่ามีแต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอืม ฮิวใจกันนะครับฮิวใจกัน สวยงามสวยงาม อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ต้อมด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อ่าสวยสวยสวย นี่ครับผม <laughs> เจ้าหน้าที่เขาเอาท่อนไม้หรือว่ากิ่งไม้ใหญ่ๆเนาะเอามาตัดแล้วก็ทำที่นั่งให้กับประชาชนที่มาวิ่งออกกำลังกายนะครับ อ่านี่ครับ อ่าด้านนู้นก็จะเป็น สนามบาสเล็กๆนะครับผมแล้วก็มีที่ออกกำลังกายด้วยนะครับด้านนู้นนะนะครับผม นะครับ อ่าสวยสวยสวย อ่ะพาเดินขึ้นมานะครับ อันนี้ต้นสาระนะครับผม ต้นสาระหอมหอมเวลามายืนใกล้ๆแล้วเอ่อได้กลิ่นหอมอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับดอกเขาสวยดีครับ มีแมลงมาตอมด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าตอมเกสรนะครับ สวยงามสวยงาม อ่าอันนี้ก็หนึ่งจุดที่สวยนะครับ อันนี้ก็คือต้นเฟื่องฟ้านะครับ ตรงนี้แต่ก่อนมันจะสูงกว่านี้พอดีเจ้าหน้าที่เขาลิบกิ่งลิบใบออกนะครับผมเพื่อให้ใบเขาได้แตกออกมาใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับ ปกติจะมีดอกสวยมากเลยนะครับ อ่าช่วงนี้ก็เป็นการดูแลรักษานะครับผม อ่าอันนี้ก็ต้นไม้สวยๆนะครับ สวยสวยสวย นี่ก็สวยครับหงอนไก่หงอนไก่ เมื่อคืนอาจจะมีฝนตกแรงไปหน่อยนะครับ <laughs> บางต้นล้มลงมาเลยนะครับผม <laughs> มีทั้งลมมีพายุนะครับเมื่อคืนนะครับผม อ่ะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น ตะกร้าที่สำหรับคัดแยกขวดนะครับผม เพื่อที่จะเอาไปรีไซเคิลใหม่นะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับสวนสวยของเรานะครับผม ชื่อว่าสวนนวมินทร์ภิรมย์นะครับเพื่อนๆอยู่ย่านบางกะปินะครับผมถนนศรีบุรพาตัดกับถนนนวมินทร์ตัดกับถนน เสรีไทยนะครับใครที่ว่างๆก็มาออกกำลังกายที่นี่กันได้เลยนะครับ เรียกว่ามีที่จอดรถเยอะด้วยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับสวยสวยครับ อ่านี่ก็สวยนะครับอันนี้ต้นอะไรผมไม่ทราบนะเพื่อนๆรู้จักไหมครับต้นอะไรเอ่ยสวยดอกก็สวยเนาะมีทั้งม่วงมีทั้งแดงเลยนะครับเพื่อนๆอืม ก็ปลูกประดับเอ่อรอบๆต้นปาล์มนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ หนึ่งหนึ่งที่นะหนึ่งจุดนะครับอันนี้ฤาษีผสมนะครับด้านล่างนะครับ นะครับ งามงามนะครับ เนี่ยใครที่ชื่นชอบธรรมชาติชื่นชอบดอกไม้นะครับชื่นชอบต้นไม้ก็ แนะนำนะครับมาเดินออกกำลังกายในสวนสาธารณะนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับผมแล้วก็มี ที่ออกกำลังกายให้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆย่านนวมินทร์ภิรมย์นะครับ หรือสวนนวมินทร์ภิรมย์นะครับสถานที่แห่งนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นบึงนะครับผมนะครับ หรือชาวบ้านแถวนี้เขาจะเรียกว่าทะเลสาบนะครับเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น หมู่บ้านนะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับนะครับ ด้านนี้จะตกปลาได้นะครับด้านนอกนี้นะครับจะตกปลาได้แต่ว่าถ้าอยู่ด้านในสวนเขาไม่ให้ตกปลานะครับผิดกฎหมายนะครับผมอ่านี่ครับ ด้านนู้นก็จะเป็นสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้านะครับผมตึกสูงๆด้านนู้นนะครับ ผมและสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel ไว้ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับมีอะไรดีๆก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับพอดีวันนี้แอดต้อมไม่ได้ทำกับข้าวนะครับผมก็เลย ทำคลิปสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ไปถ่ายทุกจุดนะครับผมเป็นบางจุดนะครับผมนะครับ จริงๆแล้วถ้าถ่ายได้ทั้ง ทุกจุดนี่ถ่ายได้เกือบครึ่งวันเลยนะครับผม <laughs> เพราะว่าสวนนี้มันกว้างมากครับผมนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel ไว้ด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะครับผมเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเที่ยวให้สนุกด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ